มันเราฝันบ่
สวัสดีพี่น้องป้องปายซุมหมู่เจ้าเด้าดากจ้า มื้อนี้กินข้าวกับกำนันพี่น้อง กับเจ้านายข่อยกับกำนันสามคนจ้า นั่นมีหยังแหน่ข่อยจะหมู่เจ้าเบิ่งเด้อข่อยสิโชว์หมู่เจ้าเบิ่ง ตำบักทั่วปีพี่น้องเอ้ยตำบักทั่วปีจ้า
โซซ่าแท้ กินจนสิเบิดอะ
ปิ้งเนื้อแดดเดียวพี่น้องจ๋าเบิ่งได้พุ่นน่ะข่อยตากแดดมื้อนี้แดดเดียว ป่นกะปู ป่นกะปูใส่แมงดากำนันเอามาให้6ตัวมื้อนี้ป่นใส่3ตัวจ้าป่นแมงดาสดๆนะจ้า มาเฮามากินกันบาดนี้ เปิดผ้าอบ
ครับพี่น้อง
FC ข่อยว่า พาตะข่อยอ้วนนะเจ้าย้ายว่าซั่น ป่นใส่แมงดาไหม เบิ่ง ผักพายจ้ะ ฝีมือข่อยบ่ต้องห่วง บ่แซ่บเป็นเทถิ่ม <laughs> แต่ผัวเทถิ่มตอนไหนบอกแม่นางอีห่านี่เขาบ่แซ่บ <laughs> บ่ต้องเฝ้า ตำทั่วปีเบิ่งแหน่บักกอกก็ใส่ ผักพายพี่น้อง บักแตงจ้า บักแตงน้อยข่อยฝานเปียกเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าดอกแคนี่เก็บมาจากสวนอยู่อันหลังห้องข่อยนะมื้อเช้านี่เก็บไว้เบิ่งเนาะ แกงใส่ปลาคอ มื้ออื่นซื้อปลาคอมาแกงใส่มื้ออื่น มันคือแซ่บอยู่ กิน มื้อนี้บ่
นั่งหน้าคือหอมแต่ว่า
เอามาให้6ตัว มื้อนั้นป่นใส่อันกบสูผัวบ่กินนำจักคำ
มาซื้อตลาดนี้ว่าหอมอ่ะ
หอมคือคนนี่ล่ะ แซ่บแซ่บ
แสดงว่าเมาอีหลีว่ากำนัน แดดส่องหน้าก็บ่ลุก
น้องเหมือนสุด มองแต่เราขาวแกนเขาคอนท่านที่แป่ง คุยได้ FC อ้อ FC อ้อเข้าใจ
อืม
ปักทั่วปี ผักพายจ้ะ
แซ่บแซ่บ
เป็นไรแม่นี่ ก็ใส่ปู มีแขวยำมัน
แซ่บ
ปูข่อย
กินบ่ได้
บ่ใส่เขียวความเลย
แซ่บแซ่บ
ต้องยกเข้าให้
ใส่แมงดาเบิ่ง
ยกเข้าให้ปั้น เราจะกินปั้นเดียวกัน
มาถ้วยเดียวดินี่
มาแซ่บได้ป่ะฮะ
มาหลาย กิน มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีพี่น้องกำนันมากินข้าวน้ำจ้ะ
อืม แซ่บ
วางรถต่ำกัน
กำนันตำบลหนองกุงอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์คือเก่านั่นล่ะ อ้ายมากินข้าวน้ำ เราไปทงนาหัวก็มาจ้ะมาแต่นาไปเกี่ยไก่ก็เลยมาหาน้องสาว ก็เลยอั่น น่าแซ่บสุด
อิหยัง
ห่วงใยไงเนาะห่วงใยไง
แซ่บ สองเลย
ป่นกับปูไหม
อืม
คุยเลย
แซ่บ เดี๋ยวได้เลยได้เลยก่อนแซ่บ ได้ดิ
บ่เฮ็ดมาหลาย ไม่อยู่ในเงินพุ่น
อืม แซ่บ
อยู่ไสล่ะ แสดงว่าอยู่ในถัง
จอยป่ะ
ข่อยเอาใส่ถุงไว้อยู่พ่อใหญ่เนตรเนาะมักกำนันเนาะมักเฮ้ยอ้อใส่ถุงไว้อยู่ดอก พี่น้องป่นกระปูจ้ะ ดอกแคสดๆนะจ๊ะ ข่อยมัดถุงไว้อยู่ เห็นปะ ข่าสด น้องมาเกี่ยว
อืม
หมักแดดิส
มันเต็มแล้ว นะ
เอาแบตเตอรี่ 20% พะนะ แต่บ่ตัดดอก หมักแดดิสพี่น้อง ตอนนี้ปลูกในเมืองไทยได้แล้วจ้า แมงดาตัวเถือกมันหอมเนาะคนกระปุกนี่แหละเขาว่า บ่ได้กินง่ายๆแล้วจ้า เมาปานไหนกับครัวกี่เห็ดนะเขา แหน่มึงยัง จังอยู่กับเป็นสิ เมาปานไหนอีหว่าต้องแก้เขา
อืม
มาไปไหนมึงต้องมีกับข้าวกินมองขนาดไหนก็ช่าง
ตั้งพระกันนะ
จักบุรุ
บ่มาดอกมั้ง
วางไป
ไปหาบอไปหาบักยอด ไอ้ยอด อาจารย์ ให้คอยน้ำไปคอยก็บ่ได้ซีเรียสบ่ไปไม่ไปไม่เป็นไร เรากินกันทุกวันอยู่แล้ว เขามีนัดเข้าไปเลยเขาตามสัญญาเขา
อืม
อันนี้ก็แซ่บไหม ตำบักทั่วปีจ้ะ
แซ่บจัง
<laughs> นาบักง่ายเป็นตาย่านจ้ะ <laughs> ข้าของมากข้าวัน เขาบ่ปิ้งไรยังอยู่ถ้วยยังอยู่ถุงบางแงงเขายันมันเบิด
อ๊ะ ไม่เป็นหยัง
มึงอย่าอ่านนะมึงไปไกลเลยนะ
เดี๋ยวบ่ขา
มึงไปไกลนะ
บ่ขาปัด
โอ้โหใจดีมาก
บ่ขา
ใจดีมาก
ไม่ว่าไม่ฆ่าเขา
กำนันเป็นคนใจดีนะจ๊ะยุงก็ไม่ตบจ้ะ ยุงก็บ่ตีพี่น้อง
ไม่ฆ่าเขา
กินแต่แมงสาบ กินแต่แมงสาบกินแต่ขี้ขากแต่ยุงบ่ตบ
มันต้องฆ่าเขา
มันทั่วปีเนาะมันหอมเนาะ
ก็ เหงาแล้วดิ มันแต่แล้ว
คาสด ผักมาจากสวนนะจ๊ะนี่ไม่ได้ซื้อนะจ๊ะ ผักโหระพาเก็บมาจากสวน เก็บแต่เมื่อคืนนี่บ่มีแนวกินกับ
นี่มันน้อง
<laughs> บ่มีแนวกินกับ
ไป
ผักพาย
ผักพาย ผักพายครับ
กับข้าวมันแซ่บ งานเลี้ยงกับข้าวอร่อยนะ แต่มันไม่ได้กินข้าวแบบนี้ไง
ได้หน่อยเพิ่น
เมื่อไรมันเนาะ
ปลานะตัวน้อยเพิ่น
บ้าเนาะ
ปลากระพง
นายตัวใหญ่กว่านี้เป็นโอ้แซ่บปลากระพง
คุยเลยคุยจริงๆนี่เลย
แล้วว่าตอนน้องเพียงอย่างเงี้ย
ผมมีวิดีโอผมมีถ่ายไปแล้วสองคลิปมา
ข้างเอา ลงแล้วเหรอ
จ้ะ เจ้ายังไงโพสต์เฟซบุ๊กเจ้า ลูกทานอยู่
มันมา
เห็นข่อยว่าไทยข่อยยันเจ้าให้ข่อยว่าไทยไอ้ยังเสียข่อยได้เฝ้าไปข่อยได้ลูกสองไอ้สองเพลง
ใจมาก
สองเพลงสองคลิป
ขอโทษแล้วเสียเขาไปให้ผู้ใด
ไปที่มือรุดมาคือว่าไทยไอ้จริงนะ
เสียไปให้ผู้ใด
แล้วบอกว่าทันไง
เนี่ย
ไปว่าให้ผู้ใดเนาะ
เราไปว่าใคร
ว่าเพื่อนแล้วฝันบ่บัด
ขอโทษขอโทษ เงินมา
เจ้าฝันติ
อะไร
แต่ก็แล้ว
ตำบักทั่วจ้ะ
เนาะ
ถึงห่วงเบียร์ถึงห่วงเขา
อืม
แมงดาแซ่บ ถึงเบิดบ่ต้องจงไว้เมื่อคืนนี่โอ้ เมื่อคืนเสียดายอันนี้เสียดายแกงเนื้อเนาะข่อยหิวข้าวข่อยเมาเนาะข่อยมากินส้มไหมล่ะ เบิดมือเว้นมาเลย
เอามาหลับ
ไม่เป็นไรจ้ะ
ตัดเอาป่ะตัดเปล่า
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ตัดต่อเอง คำไหนสุภาพเอาลงไม่ต้องเอาลงแต่คำไหนไม่สุภาพเอาลงเลย <laughs>
อืม
อยากว่าหูดีตอนนี้ ขอบคุณหลายที่อ้ายเอาแมงดาให้เห็นปะ นี่แหละแมงดาของแท้กีใส่
งามนุ่งเหรอ
เอามาให้น้องมันเช็ดสู้กินจังสิ กับตำเจ้า
งาม มึงนะมันจะแซ่บครับ
น้องจะเบิ่งมาจ้ะ บักแดดดี้ไปกินในเบิ่ง เมืองไทยไม่มีปลูกนะจ๊ะ
เอาก็ว่าปลูกในไทยเลยเหรอ
ภาคเหนือปลูกอะไรอยู่
แต่เมืองไทยว่าภาคเหนือ
มันเป็นอะไร ที่จังไงหัวไชเท้าเนาะ
อืมอืมมา แซ่บแซ่บ
ว่าเป็นข่อยบ่แซ่บเวอร์อันที่แซ่บอยู่
เจ้า
เปิดให้พี่เนี่ยดีมัน
เอามาไม่เอา
บ่จักเดือนจะมือเข้าไปรถตัด ข่อยมักมันมีสีสันแต่ข่อยบ่มักกินปานใดวะ ล้างดีนี่มื้อเช้านี่ ล้างสะอาดมากแล้วก็ใส่ถุงไว้
แซ่บพี่น้องแซ่บ
กินไป แต่ว่าข่อยมักอันนี้ปลาคายมันแซ่บ
ปลาพายบ้านเฮาเนาะ
เข้าเวิร์ดบ่
บ่ ยังอยู่
พอแล้ว
เขาก็มาหน่อยสู มาถ้วยเดียวเนาะกินเบิดเฮ้ยกินเบิดซอยกันเนี่ย สิได้มาไหม
พี่น้องเคยกินแล้วเขาจะไปนอน
กินคุยปน
เขาอยากนอนแล้ว เพราะว่าเขา นั่งนุ่ง มานั่งออก
เนื้อแดดเดียวคุยกับ ป่นกะปูใส่แมงดา
มานั่งออกก็แซ่บแซ่บ
เลิศ
ขอบใจมาก
โชว์พี่น้องเจ้าบาทก่อนเด้อ ป่นกะปูเห็นบ่ กะปูมันๆแม่จักเพิ่นเอาไม้ใส่บุป่นใส่แมงดา
น้ำแข็งในถังอยู่วะ
นี่สิคะ
พี่น้องพี่น้องจะมันแซ่บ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 
แข็งเยอะเลยมา
เพราะนี่ผูบ้านเฮา
มีหมูกินมันแซ่บจ้ะ
อืม
ว้า
ก็
ตำทั่วกันเลิศ
เออ
ทั่วปีเนาะ ตำทำไมมันจะเป็นน้ำผักกวากมา
น้ำมีพี่เดียน
เลิศ อืม
พี่น้อง
น้ำขวดละ600นี่
ข่อยบ่กินเหล้ากินเบียร์ดอกจ้าข่อยกินแต่โซดาข่อยบ่กินโดนแล้วข่อยเป็นคนดีอยู่ข่อยบ่กินเป็นปีแล้วข่อยกินแต่โซดา
เนี่ย
เขาถืออย่างนี้
ตกมาทำไมปีมึง
ตึกตำตัวบ่ ก็มากินผักขาเนาะบาดนี้ <laughs> มื้ออื่นอาจสิทอดไข่แกงหน่อไม้
มันเสียมาเสียคืน
เจ้า
พี่น้อง มันเสียมัน
บักเขียมาจากสวนนะจ๊ะ
เสียคืนน้องครับ
บักเขียมาจากสวนหลังนี่นะหลังร้านข่อยนี่จะกินหยังไปเก็บเอาเบิดได้เบิด
ปลอดสารพิษ
มีทุกอย่างสู้แนว มีทุกอย่างสู้แนว มันไม่เหมือนซื้อนะคะบักเขียเนี่ย
แจ้งเสีย
บักเขียข้างกบ
กินได้เลยตรงนี้
กินบ่ต้องฟ้าวกินมันเบิดกินมันเบิดเขาน่ะ ป่นมันเบิดบ่ต้องไปจงไว้ตำบักทั่วมันน่ะกินเด่นไป เนาะพี่น้อง หน้าข่อยคือใหญ่เพ้อเบ้อเด้
เอาเสียเจ้าอิ่มหรอบ่ เอาก็กินหน่อยใช่
เขาอยากอาย
ฮะก็กินหน่อยใช่
คุยป่นกับปูเด้มัน
ใจแค่กินหน่อย
คืออีกแล้ว
ข่าซอยข่าสด เขามักกินข่าเถอะ มันเป็นยาพร้อม
ก็กินหน่อยฮะแบบ
อิ่มเลยครับ
กินมาจำนี่
เขาแห้ง ผมจะกินเบียร์
แซ่บ
ไม่เป็นไร
แซ่บ
ข้าวอิ่มเนาะ
แซ่บ
แล้วทั่วกับพ่อบักทั่วบักทั่วปีมันสดก็เจ้าเก็บมาบางแรงมันสิแซ่บไง
อันนี้ซีนเฮ้ยมันเป็นพี่น้องเงี้ยก่อน
ซีนแห้ง What is ซีนแห้ง
ซีนแห้ง
in the dry beef beef beef
ซีนแห้ง แซ่บ
คุณนะเพิ่น
เพิ่นอีกขวด ครับครับ
ซุปแครบ ซุปแครบ
พูดเขา
ครับ
ฟงออกจากปาก
ครับครับ
มีหมู่กินจ้าก็เลยแซ่บ กินผู้เดียวก็แซ่บบ่เก่านั่นล่ะ ปิ้งเนื้อพอดีพอดีวะอิ่มพอดีพอดี ยังดิ
อืม
ตัวปิ้งแล้วเขาอยากมาเบิด
อืมมันจะว่าแบบ
หลายอย่างเขาเฮ็ด
ครับ
มันบ่แซ่บ มันหยังก็ไตยำๆๆเลย สิ่งมีชีวิต ลงมาจาก
อ๋อ อ้า แซ่บ
กินเบิดเขาซอยกัน มื้อนี้เขาไปซับหน่อไม้เบิดมือพี่น้องไปหาหน่อไม้มื้อนี้ มื้ออื่นเขาสิแกงสู่มื้อเจ้ากิน หน่อไม้สิบ่มีแล้วจ้ะหน่อไม้บ่ค่อยมีแล้วซุมื้อนี้เขาไปหาได้อยู่4-5หน่อยล่ะเขาสิแกงสู่กินมื้ออื่น เปิดมาข้าวเบียร์ไว้อยู่ตอนนี้ หน่อไม้มันบ่มีคือเดือนก่อนจ้ะมันเริ่มสิหาเริ่มสิบ่มีแล้วไปหมุนหาว่าซั่นจนว่าหัวหยองเบิดเทื่อสิได้เทื่อสิได้เทื่อละหน่อ เห็นไหม ปักพายไหม
เออก็
จะอิ่มดีบ่ กินกับวันแมวเรียก กินด้วยกันเนาะกินกัน มีน้อยกินน้อยมีเยอะกินเยอะแบ่งกันกิน ว่า
ไม่
พี่น้อง บ๊ายบายสวัสดีจ้าเอ็นหมดเลยพี่น้อง
อันนี้
พ้อกันคลิปหน้าแล้วจ้า พ้อกันคลิปหน้า ป๊าดพี่น้องมื้อนี้ข่อยสิป่นกระปูสู่กินนะจ้า ต้มกระปูใส่น้ำปลาแดกซะก่อนเบิ่งเบิ่งเบิ่งกระปูค่ะเบิ่ง กระปูมีแต่โตมันมันจ้ะเห็นบ่ เห็นบ่ ต้มซะก่อน ต้มพอมันสุกประมาณนั้นก็ไปแกะป่นพี่น้อง เห็นบ่ ขั่วบักพริกป่นกระปูพี่น้อง ขั่วใส่หอมหัวแดงแล้วก็กระเทียม หัวเดียวก็พอจ้า ป่นกระปูแซ่บๆมื้อนี้เฮา มันต้องขั่วบักพริกดิบก่อนนี่พี่น้อง สูตรข่อยดินี่สูตรผู้อื่นก็บ่รู้นะแต่ว่าสูตรข่อยนี่บ่ ขั่ว พริกดิบหอมหัวแดงแล้วก็กระเทียม หัวเดียว เห็นบ่ สูตรข่อยดินี่เด้อ หอมห่วยห่วยป่นกระปูเฮากินกับผักหลายๆเฮา แกะกระปูป่นจ้าต้มเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวข่อยสิพาแกะเบิ่งเด้อบัดนี้ แกะตะหม่องนี่นะพี่น้องเอิกมันนี่แหละนี่เอิกมันนี่จ้ะเอิกมัน เอิก จ้าแม่นจ้า
อยากได้อันว่าอาหารนี่เปิดได้บ่เนี่ย
มื้อนี้
คือนิดหนึ่งนะครับ
วันอาทิตย์ที่พ่อปิดจ้าแต่ว่า
ไฟฟ้า
เดี๋ยวอันแค่เราอัน อาบน้ำอยู่จ้าเดี๋ยวเราเปิดได้อยู่ดอก
เปิดได้บ่
รอแป๊บนึงก่อนจ้านั่งก่อนพ่อเดี๋ยวมื้อนี้วันอาทิตย์ตัวข่อยปิดร้านไง
เดี๋ยวผงนึง
จ้าหัวอาหารหมูพ่อ
นั้นปลา
จ้าแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวเราอาบน้ำอยู่ข่อยเห็นอาบน้ำมั้ง
ดีใจนะครับ ไม่ใช่เรื่องของ
เราคนหูจักกันเลยมาถามกันเนาะ
คอนเสิร์ตเพียงแต่ว่าคือจะมาจาก
เดี๋ยวเราก็ออกมาแป๊บนึง
คอนเสิร์ตของ
เขาเปิดท้ายหรือมันบอล
วันที่1 ตุลาจ้ะเปิดแม่นโลตัส
ท่านทดลองหรือไม่ไหนท่านทดลอง
ก็เปิดเลยจ้ะ1 ตุลาเปิดใส่บริการเลย
เริ่มแล้วเด้เนาะ
ทุกครั้ง
เริ่มไป
มันก็สิไล่ใกล้แล้วจ้าเปิดเขาได้แล้วล่ะคิดว่า
แสดงว่าเดี๋ยวนี้ว่าเปิดมันบอล
ยังจ้ะยัง
เพลงแล้ว ที่ตัวตนของเราอาจจะมี ถึงสามตัวตนแต่เราสามารถ แบ่งแยกได้ ตัวตนแรกนะครับเป็นตัวตนที่
ครับอันนั้นอันใดไงต่อกัน
จังว่าเด้อจ้ะ เซเว่นบ่
เออเซเว่น
หนูก็บ่รู้กัน
แต่ตัวตนที่สองก็คือตัวตนที่ เราอยากเป็น จะทำทั้ง
ถ่ายแล้วแป๊บนึงอาบน้ำแป๊บนึง
อันนี้แม่นที่เท่าไหร่
แล้วตัวตนสุดท้าย
ฮะ
คือตัวตนที่เรา
เห็นไหม จากนี้ขึ้นไป
บ่จัก บ่จัก
ต้องมีใคร
แคท
เป็นนักร้องที่ ต้องมีใครมา มีไลฟ์อะไรบ้างครับ
นี่ยังสิปลูกตัวนี้
หนูสิบ่จ้ะหนูสิตากแดดไปแต่ขัว ซื้อมาตากแดดซื้อ1,000
นี่บ่
แม่น
ในจักปี
4 ปิดจ้ะปิดละ300 1,200
ขัวจังไดขัวขายบ่
ขัวกินนี่จ้ะหนูบ่ได้ขัวขายดอกขัวกินนี่แหละ
นั่นคือสิ่ง ที่เราทำทุกวันนี้ครับ
โอ้เขาแล้วแล้วบัดนี้
ก็ถ้าไปโคราชก็ จะลืมแวะข้าวสักนิด ลำตะคอง ครับ
เบิ่งป่นกะปูจ้า ป่นใส่แมงดาสามตัวเห็นบ่ ป่นใส่แมงดาสามตัว ขัวบักพริก หอมหัวแดง ป่นนี่ก็ผักหลายๆเบิ่งแหน่เพิ่นก็หอมแมงดาห้วยๆแมงดา3ตัวพี่น้อง ไปเฮา แต่ว่าข้อยสิหาเก็บผักสดกินแซ่บๆอยู่หลังสวนข้อย เห็นบ่เบิ่ง กินกับข้าวเหนียวแล้วจ้ะ กินกับเจ้าคือสิบ่เข้ากันดอกต้องกินกับข้าวเหนียวค่ะ โอเคครับผม พี่น้องจะเบิ่งตำบักถั่วจ้ะ สิกินตำบักถั่วกับอันปิ้งเนื้อ ปิ้งเนื้อแดดเดียวกับอันป่นกะปูจ้ะ เบิ่งแหน่ แซ่บแซ่บปลาแดกนัวนัวซะเด้อเบิ่ง เห็นบ่ เห็นบ่ เลิศ ตำบักถั่วปีจ้ะเพิ่นบักถั่วปี เบิ่งสีสันจ้ะ บ่ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆกับปิ้งเนื้อซะละบัด ไปเฮาไปกินข้าวกันเฮาบัด